นี่ครับ เนื้อแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะ เนี่ยทุบ เนี่ยทำไม่เหมือนกันครับ จุดขายของฝากของที่ระลึก ให้ดูบรรยากาศ นี่ ร้านนี้มีเผาอะไรฮะเผาไล่แมงบอกครับแบบนี้ โอ้นี่นี่ภูมิปัญญาเลย <laughs> ไล่แมลงวันไม่ให้ตอมอ่ะ กูดไอเดียเลยครับ อ๋อร้านอื่นก็ทำแต่เขาไม่ได้เผาตอนนี้ นี่เขาไล่แมลงวัน อืม บ้านช่องลมครับ